ล่นแบบที่พวกมึงเล่นอ่ะมันหย่อแหย่เยี่ยเหมือนขี่ช้างชนเมืองอ่ะ
หน่อย
เอาดีได้ครับพี่ได้เดี๋ยวพี่ก็เก็บตัวไว้เด้อ
เนี่ยมึงต้องเล่นยังไงก็ได้ให้แบบไม่มีเวลาลุกไปเยี่ยวอ่ะ เยี่ยวทีเป็นห่อเลือดอ่ะ
เออตอนพี่พันธุ์เขาเล่นนี่เขาต่อสายยางเลยนะไอ้สัตว์
จริงเยี่ยวใส่ขวดบ้างอะไรบ้างอ่ะ สรุปว่ามีคนด่ามึงหน้าปรักจริงเหรอวะ ไอ้จี
โอ้โหด่าหน้าเฮี้ยเลยไม่ด่าบลักด่าหน้าเฮี้ยเลย
มันรู้ได้ยังไงมันรู้ได้ยังไงอ่ะ
ด่าหน้าเฮี้ยเลยผู้หญิงชื่อปุยฝ้ายอ่ะ
โอ้โห
อยู่ซาเวดอ่ะ
มันรู้จริงไอจีอย่าไปโกรธน้องเรารู้จักมานานพี่เข้าใจ
งั้นขอบคุณครับ
มันด่ามึงหน้าเฮี้ยไง
พอแล้ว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 เบลล่าพอแล้ว
แฟชั่นอะไรอ่ะไม่เท่จัง เท่จัด
เออว่า
พี่จีพี่แฟชั่นอะไรพี่ข้างหลังอ่ะ
มันเพิ่งโมมาด้วย
เวที
อะไรอีกพี่โอ
คุยกับ
ผมแค่ทวงสัญญาเฉยๆไม่ได้คุยเรื่องนั้นซะหน่อยโอ้
อ๋อโอเค โอเคไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ผมเพิ่งโมแบบโมอะไรอะไรของมึงเนี่ย
พี่เดี๋ยว
ผมขอใส่มึงนี่ใส่หน่อยได้ไหม
แอดมินครับแอดมินครับพอดีว่าหลอดผมมันหายครับ
ไหนครับ
เลข316ครับผมมีหลักฐานด้วยครับว่าหลอด
แล้วเราหาเจอได้ยังครับวันนี้
ไม่เจอครับ แต่ถ้าความรักก็แถวๆนี้น่าจะใกล้เจอแล้วครับ
คนไหนก่อนครับประเด็น
ไม่รู้ครับเหมือนกันหมดเลย เอาหลอดให้ผมหน่อยครับ316นี่แล้วเดี๋ยวผมจะใส่
ซ่อมมาด้วย
เดี๋ยวผมจะใส่โคอีเพราะว่าโคอีไม่ค่อยเฟี้ยวแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้าทำไมอ่ะ
จริง
จริงเด็กในแก๊งเขานี่โคตรแซ่บอ่ะจริงพี่
เออแต่นี่กูบวกหนึ่งนะเว้ย
แซ่บจริง แซ่บจริงแซ่บจริงผมคุยกับแม่งอย่างดีไอ้เฮียแม่งแซ่บจริง
จริง นึกว่าน้ำตกส้มตำอ่ะ
ปอน้องสาวพี่พูดตรงเด็กมึงห้าวสุดๆเลย
จริงถ้าคุณไม่เจอด้วยตัวเองคุณไม่มีทางรู้เว้ย
จริงแบบกูรู้เลยมึงคุมไม่อยู่ใช่ไหมตอนนี้เอาไม่อยู่
ก็คือ
ไม่อยู่
ตื่นมาแล้วก็งงแบบว่าอะไรวะ
ผมเดินมาถามมันดีมันบอกผมไปซื้อเรื่องมันอ่ะ
โอเคสวัสดีเว้ย
น้องเขาก็เหนื่อยแหละช่วงนี้ ความหนัก
อ้าวแล้วคือสรุป
แบบนางงามไหม
ตีเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมจบตรงนี้ก่อน เดี๋ยว เรามีปัญหาต้องคุยกันเยอะด้วย
อ้าว นึกว่าจะตีกันโถนึกว่ารับ3-1กูจะถามความเดียวเลยไหวได้ไง
ก็นั่นไงใครจะไปไหว3-1
เพื่อถามว่าเราไหวได้ไง
แค่นี้ยังล่อแร่เลย
ใช่เหรอ
เหนื่อยอยู่แล้วพี่เขาน้องเขาเหนื่อยแล้วน้องเขาอุ้ม JK หายไปหลายคนเขาน่าจะเหนื่อยแหละเข้าใจได้
ไม่หรอไม่ใช่มั้ง
เอากูไม่เกี่ยวอย่ากูไม่เกี่ยวนะอย่าอย่านิดนึง
ทำไมอ่ะหนูอยู่ใกล้พี่ไม่ได้หรอ
โอ้ยเดี๋ยวกูซวย
ซวยอยู่แล้วพี่ซวยอยู่แล้วพี่ซวยอยู่แล้วพี่ตัวน้ำพี่ซวยอยู่แล้วพี่ตัวน้ำพี่ซวยอยู่แล้วพี่ไม่ต้องกลัวพี่จะซวยเอ้ยผมกินทำไมวะเนี่ย
เราขอสักชิ้นได้ไหมล่ะ
ไม่มีเพื่อนมีแต่มาม่าเมื่อกี้เอ้ยแต่ว่าหลอดแกไม่หลอดแกมันรีเนี่ยแกไปบอกแอดมินเดี๋ยวเพื่อน
แอดมินว่าไงรู้ป่ะกลับไปนอนบ้าน
อะไรเขาให้ผมนะ
ก็เขาไม่ให้เราอ่ะฉันสองมาตรฐานเราไม่ยอม
ถ้าโลไม่ฟาร์มอ่ะ
เขาบอกเขาจะโทรสัญญาอะไรสักอย่างของมึงอ่ะ
ไหนครับสัญญาผมมา
โอ้โห เบลไม่ได้เข้ามานานนะ
ไม่แต่ว่าผมจำได้ครับว่าคุณเคยทักเพจผมมาด้วย
โอ้
โอ้ใช่หรอเบล เยี่ยมึงแรก
ใช่เขาบอกว่าเขาจะมาแปรงฟันให้ผมดู
ไม่ใช่ละพิมพ์ว่าอะไร
ผมมีหลักฐานครับ
เออเบลแปรงฟันดูด้วยดิ
ส่งข้อความหาเพจมันยกเลิกข้อความไม่ได้นะรู้ป่ะ
ใช่เหรอ
เออกูดูด้วยดิ
ไม่ส่ง
เบล
ส่งว่าอะไรส่งว่าอะไรอะตอนนั้นอะ
ผมเป็นปีแล้วครับเป็นปีแล้วแต่ผมจำได้ว่าคุณจะแปรงฟันให้ผมดูอะผมจำได้แค่นั้นแหละ
ขอสายเดียวนะ
ฮะ
ผ้ามันคอผีลึกๆแค่แปรงฟัน
ตอนแรกกูก็คิดนะคนเรามันจะอยากดูคนแปรงฟันไปทำไมวะพอพี่พูดแล้วผมเลยอยากดู
ใจสัตว์
เอาฟิลเตอร์ที่ยืนอยู่บนยอดตึกแล้วฟิลเตอร์หลุดให้ดูก็ได้
ตอนแรกมันก็คิดว่าแบบไอ้เหี้ยคนเรามันจะอยากดูคนแปรงฟันไปทำไมวะ
ไหนพี่บอกเขาติดแฟนไง
พี่พันพูดแล้วแม่งก็น่าคิดว่า
พูดว่าไงไอ้เจ
มันบอกว่ามัน
ใส่สายเดี่ยวแล้วก็แปรงอ่ะแบบนั้น มันก็น่าสนใจ
โสด90 วันคืออะไรวะพี่
โสด3 เดือน
ใช่ไหม3 เดือนถูกไหมเบล
ฮะพี่
เราทำเสียงห้าว
น่าจะ อะไรพี่
เอาแปรงฟันวันไหนดูด้วย
เออ
คราวที่แล้วออกจากเกมอ่ะ
มีตัวขาย
เพื่อดูมันแปรงฟันคนเดียวเลย
แฟนคุณติดทหารเหรอครับแฟนคุณติดทหารเหรอ
ตัดจบปีต่อปี
แฟนคุณติดทหารเหรอคุณเลยแบบบอกว่าว่าง90 วันอ่ะ
ติดวัดเลยเด็ก
วาย
โอ้โหแฟนคุณไปบวช
ผมมองดูแล้วว่าเขาน่าจะไม่สึกเพราะเขาน่าจะได้ยศเจ้าอาวาส
โอ้โห
โอ้ถ้ามันฟังอยู่ตอนนี้มันก็คงไม่สึกแล้วล่ะกูว่า
โห
แต่ก็ไม่แน่ถ้าแปรงฟันก็อาจจะสึกเอง
โอ้อาบัตรเลยทีอ่ะสรุปแปรงฟันไม่หนึ่งจะดูด้วย
แสดงว่าพี่พันต้องเคยเห็นแน่เลย
เคยเห็นดิ
กูว่า
ก็แม่งก็อยู่ดีแม่งก็เปิดกล้องแปรงฟันพวกกูก็ออกจากเกมนั่งดูมันทางดิสอ่ะ เข้าไปกันลืมล่ำตอนนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เลิกเล่นเกมเลยอ่ะ
โอ้โห
เพลินจัด
แค่แปรงฟันเนี่ยนะโอ้โห
เอางี้ก่อนคุณจะอ้าวเฮียไปดูไรสัตว์
อ๋อ มันเขิน
เขินอะไรพี่ ปีที่แล้วไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
สงสัยยังไม่ชิน
ชื่ออะไรนะเดี๋ยวลองไป search ดูดิมีหรือเปล่า
ไม่มีหรอกมึงหาไม่ได้หรอก เอ้าเดี๋ยวก่อนอีเบล
โหลเขาชอบแจ็คจีเพื่อน
เท่าเฮียอะไรสัตว์กูดูไม่กูดูเขาแปรงฟันเฉย
เอาเหรอ
แต่บาปกรรมนะถ้าสมมติว่าแฟนเขาบวชอยู่จริงเนี่ย
ใช่เอมิลี่
ครับใช่
พี่มึง
ไอ้วิลลี่จริงป่ะเรื่องแปรงฟัน
สัญญาว่า
ใครแปรงฟัน
แปรงฟันให้
เบลล่าอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
อ้าวไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้ที่นี่ไม่ได้ดูคนเดียวเหรอมึงไม่ได้ดูเหรอเรามันแปรงฟันอ่ะ
อะไรกระซิบอะไร
ก็แปลงจริงนะนี่กลิ่นคอเกตลอยมาเลย
กินมิ้นท์อ่ะกินมิ้นท์มาเลยอ่ะ
คนเฮียแปรงฟันอยู่ครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวดิ
แปรงฟันจนกูเสียวอ่ะ
ฮะ
เสียวฟันไง
กูเริ่มอยากดูละ
พี่จีหมกมุ่นแล้วกู
เอาจริงๆสักหน่อยไหมน้องพี่ก็อยากดูเหมือนกัน
เออจริงผมขอเข้ากลุ่มด้วยถ้าพี่จะแปลงแล้วบอกผมเลยนะ
ต้องอยู่ ASAP ดิ
มันต้องเป็นมิติใหม่
โอ้โหอยู่ ASAP
เป็นแฟนคลับได้ไหมแบบแก๊งแบบแก๊งติ๊กแบบ
ใช่ก็เป็นมิตรเป็นพันธมิตรกันไงแบบเนี้ย
เออ
แบบว่าสนิทกันไงเป็นพวกกันอ่ะพวกกันก็ต้อง
ไอ้บอสมึงเคยดูเบลแปรงฟันไหม
ครับพี่
เคยดูเบลแปรงฟันไหม
ดูแล้วพี่
อุ้ยของจริงไอ้สัตว์ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคนกูเชื่อแล้ว
โอ้ยเฮียมีมากกว่าหนึ่งมีเป็น10ไอ้สัตว์
ขอเข้ากลุ่มด้วยงั้นอ่ะ
ไม่กลุ่มพี่มีธนาคารแค่3คนได้ไหมล่ะเอา
ได้ได้อยู่ละ
ยังไงแปรงฟันก็ต้องแปรงทุกวันอยู่แล้วจริงปะล่ะงั้นวันนี้ก็ต้องแปรงอีก
ยังไงก็ต้องแปรงก่อนนอน
งั้นวันนี้ผมขออยู่ในนั้นด้วยคน
วันนี้แปลงไปแล้วครับ
ก่อนนอนก็ต้องแปรงอีก
ไปกินอะไรไปกินอะไรอีกดิ
เออใช่
สั่งอะไรเนี่ยสั่งอะไรให้มันกินหน่อยดิมันก็แปรงอีก
ทำอะไรมันติดฟันมึงหน่อยได้ไหม
ถั่วไหม
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่แปรงเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องแปรง
เอ้ยเอา BBC ดีกว่ามั้งเนาะ
เออจริง
เดินผ่านด้วยเดี๋ยวโดนละเดี๋ยวใกล้ละเดี๋ยว BBC ใกล้ละเดี๋ยวถึงใกล้ถึงคิวละ
BBC บอกว่าแม่งก็อยากลองเหมือนกัน
โอ้โหมาเลยได้เลย
จริงๆเว้ยวันนั้นแบบจับเข่าคุยกันแม่งบอก
อะไรนะพี่หัวเขียวๆพี่อยากโดนย้อมสีแดงเหรอ
พี่ไปเดินเหยียบเงาเขาเนี่ยพี่เมื่อกี้
อ้าวมึงไม่ให้เกียรติเลยไงเหยียบเงาอย่างเดียวเลย
เหยียบเดี๋ยวจะเหยียบทุกเงาด้วย
นี่ขนาดปิดเงานี่เขายังเหยียบเงาผมโดนอีกเหรอเนี่ย
ดูดิแม่งบอกจะเหยียบทุกเงาด้วย
โอ้โห
ลูกพี่ใหม่ลูกพี่ใหม่
ใครอ่ะ
ไม่ BBC มันถามว่าแบบอยากต่อเลยได้ปะ
ได้เลยได้เลยครับสำหรับ BBC ได้หมดได้หมดได้ตลอดเวลาเลย
นี่ไอ้เฮียนี่บอกมันอยากเล่นมากเนี่ยไอ้เฮียน่ะ
โอเคอยากเล่นมากเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ครับ
ใจเย็นก่อนเนาะใจเย็นก่อนเนาะ
รับตัวตึงมาใหม่ได้นะ3คนน่ะ
โอ้ยเอาดี
ๆบอกอยากจะลองโดนเหมือนกันว่าอย่างเงี้ย
พี่จีมันเอาลงไงอ่ะ
ก็กด
เอาไงคุยทีได้ไหม
พี่แจ็คครับผมทำบาปมาจับปลากดน้ำตายทำไงดีครับ
เลยนี่หว่าไอ้สัตว์
ตบกับมึงเนี่ยมาดิ
ไอ้สัตว์ต่อยหน้าเลยไหมเฮียไหมเฮียมาดิกลัวมึงไงไอ้สัตว์
ได้เลยได้เลยอ่ะ
อันนี้มึงไปท้า
เมื่อวานเอ้ยผมอยากกระทืบวาเลนด้วยนะพี่รู้ปะ
ใช่เหรอ
ไอคนชื่อคิมทันอะมันก็ตีนผม
อุ้ย
โอเคน้องกูเองเอาเลยเอาบาย
ไอเฮียแม่งบอกกูไม่ได้ด่ามึงแจ็คนี่
โอเค
มึงพูดกูมึงเหรอฮะ มึงพูดกูมึงใส่กูเหรอสัตว์
หกศูนย์มาอีกตัวไอ้เหี้ยสดทุกตัวที่กูเอามาเนี่ยดูดิตีไม่หยุดไอ้เหี้ย
จะตีกันเลยไอ้เหี้ยเชื่อกู
เดี๋ยวรอแม่งได้บ้านก่อนวาลินอ่ะเดี๋ยวแม่งโดนเดี๋ยวผมชาร์จ
บิว
เดี๋ยวผมชาร์จแม่งแก๊งแรกเลย
ไป
บิว
พี่หวานไปเถอะพี่
บิว บิว
ไปไหนอ่ะ
บิว
ไอ้นี่ไง
เอางี้
ดูแปรงฟันเหรอ
เกียนักหนาเนี่ย
เอางี้อย่างงี้ถ้า
ไม่อยากดูแปรงฟันจริงป่ะ
ถ้ามึงตีชนะ JK มึงเอาไปเลย200 ล้าน แต่ถ้ามึงแพ้ JK มึงเอา GLC
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้
ไป ให้น้องโอเคปะ
วันนี้รอก่อน
โอ้งั้นไปไกลๆไป
แสดงว่าเรื่องจริง
โอ้โหไล่กูเลย
จะมีโกหกกันไหมคู่นี้
ผมโทรไปได้
โอ้โหไล่กูเสีย
ดูเขาไปแอบแปลงในกลุ่มลับหรือเปล่า
เขาเอาตัวตึงเขาตัวตึงเขา
ใครบ้างอ่ะพี่ใครบ้างอ่ะ
เฮ้ยเก่งคนนี้โหดเลยโคตรเดิมพัน
มาจากไหนกันเนี่ย
โคตรเดิม
ตอนนี้ปลาหลอกหลอนผมมากครับ จับปลากดน้ำตายแจ็คกี้ 9YH แจ็คกี้ 9YH
โอเคพี่พันธุ์พรุ่งนี้นะ ผมดูตารางแล้ว
คุณเบลล่าครับถ้าคุณพร้อมที่จะทำแล้วคุณก็ส่งข้อความมาผมก็ได้นะครับ
พรุ่งนี้
ผมจะรอคุณยัน เอางี้ คุณอาจจะไม่ต้องการเงินแล้ว แต่ว่าผมจะหาเนื้อแบบพิเศษไปส่งคุณพรุ่งนี้ตอนเที่ยงครับ
เบล
เนื้อย่างนะเนื้อย่างเนื้อย่าง
ก็ส่งไปกินเลยคืนนี้คืนนี้เขาจะได้แปลงเลยให้เขาแดกคืนนี้แหละ
อะไรนะเจ้ากูจะเอาอะไรกูจะเอาอะไรไปชนะ
เอามึงกลัวอ๋อมันจะอะไรชนะมึงโอ้มึงก็เว้ยเพื่อน
หมายถึงกูเนี่ยจะเอาอะไรไปชนะ
ไอจีดูร้อนรนนะเพื่อนดูมึงอยากดูนะเนี่ย
สวัสดีด้วย
ปกติ
ไอ้จีที่กูเงียบไม่ใช่อะไรกูก็รอมึงพูดอย่างเดียวว่า
ปกติเลย
เอ้าแล้วนี่มึงไม่มีกระทืบมันเหรอจบแล้วเหรอ
มีพี่มีมันมาน้อยพี่
ก็บอกตุน
ตอนแรก
ให้ดูหน่อยดิ
ตอนแรกก็ยากแหละ
เดี๋ยวของกูเตียนอยู่แล้วแหละไม่ต้องเสือก
กระทืบเอซให้ดูหน่อย
กูอยากเห็นของมึงโดนกระทืบบ้างเหมือนกันอ่ะ
กูโดน
เนี่ยถ้า BBC ไม่หาประสบการณ์มากกว่านี้คือเล่นกับผมยังไงก็ศูนย์สกอร์นะ
ศูนย์อยู่แล้วดูแล้วเนี่ย
ต้องไปฝึกไงก็ต้องฝึกไง
ตอนสอนหลังเจเทพผมจะเล่นแล้วเนี่ย
เอาอย่างงี้20 ใบเลยป่ะวันนี้เลยกูวันคำ
เออเอาไหม
เอาไหม
กูจะเล่นเจ็ดเทพมึงเข้าใจปะนี่
โอ้20 ใบเอง
เนี่ยเปลืองของน้องเขา
เปลืองของ
20 ใบ
ของเล่น
20 ใบไม่กดเกาะ
อ่ะ20 ใบปั๊มยางเดียวอ่ะ
อย่างนั้นก็ตีกันอย่างเดียวเลยก็ได้
กูให้เอแซชนะอยู่ดีเพราะของแดงเยอะไอสัตว์
จริง
โอ้โหของมันก็เยอะไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
เอ๊ะเขาขึ้นมาชงมาเชแดงให้เด็กเขาน่ะ
โอ้โห
เอางี้อย่างงี้20 ใบ200 ล้านกูการรวยเลยอะเอาป่ะ
เอาตังค์ไปเลยเฮียฮะงั้นอ่ะ
อ้าวมึงพูดเองนะไอสัตว์นะโอนเฮียมา
เออผมเป็นพยานเป็นพยาน
อย่างนั้นกูได้ส่วนแบ่งก็10%กูก็เอาอะตรงเนี้ย
พี่พันเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวพี่แบ่งผมสัก4 ช้า 5 ล้านผมก็เอาแล้วโอนเลยครับ
คุยเลยไหม
ไม่งั้นซื้อเรื่องนะโกหกเมื่อกี้บอกอย่าโอนแล้วไม่โอนผิดคำพูด
ถูก
200 บาท 200 บาทได้ปะ200
หน้าที
บาทได้ปะ
เล่นลิ้น
ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบหกซุนมาที่หลังนี่หกซุนอุ้มเก่งกว่าไม่เอานะถ้า
100 บาท
BBC อุ้มกว่านี่โอ้โห
เอ้ยไม่เขาเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
เอาเหรอ
ใช่เขาเคยเล่นด้วยกันมาก่อน
แต่อยู่ที่นี่มันไม่มีเพื่อนนะดิ
ใช่แล้วมึงใครไอสัตว์
เออเอานั่น
แล้วมึงใครไอ้เหี้ย
จริงๆผมว่าสีส้มมันควรจะมีแค่แก๊งเดียวในเมือง
นะ
ไม่เข้าหูเลยไม่เข้าหูเลย
ไปเล่นที
อย่างนี้ไม่เข้าหูเลย
มันพูดกูไม่เพราะอย่างต่ำก็ต้อง2 ล้านอ่ะไอ้เหี้ย
สีส้มมันควรมีสีเดียวในเมืองเนี่ยตามจริงอ่ะผมว่า
ไม่อยากเป็นลูกวัดกูไอ้เหี้ยน่ะ
เป็นลูกศิษย์เหรอเออถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่างนั้นก็ปล่อยไปเถอะพี่
อันนี้เรียกลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์อยู่
ถ้าเป็น
ส่วนที่นี่เรียกไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้นี่ไอ้แก่
ขออนุญาตไปถูทุกคนต้องไปถูนะครับแผลพองเลย
ไอ้นี่เรียกไอ้แก่
ไม่20 ใบไหมขำๆวอร์มด้วย
โอ้เลอะเทอะมึงไปไกลๆไปเหี้ย
ไปเราไปดีกว่าเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อโดน
ใคร
แต่
พวก